เอาขึ้นได้หรอ
ไม่รู้ไปตะล่อมตะล่อมตะล่อมป่าคือเดินไปเลยไปข้างหลัง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปตามหาโยม เราดูในเพจเราที่หมาในไอ้ม้วนเป็นอะไรเนี่ยเฮ้ยดูในเพจผมนะ หมาในอ่ะ เออในไอ้ม้วนเลยจากตรงนี้ เราเป็นอะไรนะ เฮ้ยเราดูในเพจนี้ เขาว่าไม้ม้วนนะ
น้ำไหวคมๆช้างไม่กลัวเลยนะครับ ดึงมากินเฉยเลย